นอนอยู่จ้ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ J แดงก็อยู่บ้านเนาะนี่แม่ออกนี่แม่ออกวัดปู่สำนักสงฆ์ที่พระหัตถ์ที่เพชรพระรวยไปถามดูๆเนาะมื้อนี้เพิ่นมาบ้าน J แดงค่ะ J แดงก็สิมีโอกาสได้ถามเพิ่นเพิ่นว่าปู่สำนักสงฆ์บอกแล้ว
เออ
ที่เพิ่นเข้ามาแปดงวดเนาะ
ไว้เดี๋ยวมันเป็นสิบ
โอ้ยอย่าชายเอาขาไหล
สองแล้วมันเป็น
บ่ให้ได้
ฮะ
สิบสองงวดแล้ว
ทายกัน
สิบสองงวดแล้วบ่ถูกจักงวด
เพิ่นบางหนึ่งเพิ่นบ่เอาซื้อๆเจ็ดสองเพิ่นว่ามันออกแล้วแม่นบ่เพิ่นไปซื้อเจ็ดสาม
บ่ อ้าว
ร่องไว้
อ๋อเพิ่นว่ามันออกแล้วเพิ่นเลยบ่เอาซื่อๆบ่
อ่า
ที่จริงมันได้อยู่แม่นบ่
ได้
โอ
ทางสงฆ์เพิ่นถึง้มาจังหวัดล่ะค่ะ
โอ้ยมันสิบกว่างวดแล้วเนาะ
บ่
สิบกว่างวดแล้ว
สิบสองงวด
เพิ่นมานั่งอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
บ่ถูกแต่งวดสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ที่เพิ่นให้เนาะ
อืม
งวดนั้นบ่ถูกงวดที่วางสองสามงวดผ่านมาแต่
แม่นบ่
มันก็ถือสิบสี่นั่นเด้
ถึงสิบสี่
อ่า ได้เลยเด้
อ๋อ งวดพูนแม่บ่ถูกงวดหนึ่ง
นี่บ่ถึงงวดหนึ่งตัวใดเนาะ
บ่ถึงงวดหนึ่งที่เพิ่นให้สิบสี่มันสี่หนึ่งมันออกสิบแปดนะ
เออ
งวดนั้นล่ะบ่ถูก
เออมีอันมันออกสิบแปดเพิ่นเล่นแปดแปด
นอกนั้นก็ถูกตลอด เพิ่นเรียนแปดแปด
เออเพิ่นตีแล้วมันล่มใส่น้ำหน่อยๆเพิ่นมุดตีใส่อันหนึ่งน้ำเป็นหนึ่งเนี่ยอือ
บ่ อ๋อ
เพิ่นแปดแปดเพิ่นแปดหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่เอา
อืม อืม เข้ามา
งวดแล้วหลายงวด
เข้ามาหางวดจังใดตั้งแต่เพิ่นถูกเลี้ยนงวดกับแปดเก้างวดเนาะแม่เนาะ
งวดหนึ่ง โอ้ยเพิ่นถือเทื่อละแสน
อืม เอางวดนี้เพิ่นคือได้มาไวแท้
มันเพิ่นสิไปให้ต่องวดไปเลยเที่ย
อ๋ออ๋อเพิ่น เพิ่นให้ต่องวดเลย
มันใหม่บ่
เพิ่นซื้อต่องวดทุกงวด
มันสิเป็นน้ำพุ่มของเพิ่นก็บ่จัก
เพิ่นซื้อต่องวดทุกงวด
เพิ่นซื้อ
ซื้อแล้วเพิ่นโทรไปเอาเงินเพิ่นโทรเอาเงินแล้วก็ซื้อโลด
บางหันเพิ่นถูกเท่าใด ถูกเท่าใดบางหัน
วันหนึ่งหันนั้นเพิ่นอันเจ็ดสองสองเจ็ดมันหัวตะออกมันบ่เพิ่นบ่เอา
อ๋ออ๋อเพิ่นตัดออก
อืม
เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่ามันออกแล้ว
อ๋อ
มันออกแล้วบ่
<laughs> เพิ่นให้ตัวใดบางหัน
มื้อนี้เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นซื้อตัวใดมานี่ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ฮะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อืม
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวแต่ว่าศูนย์นี่ยันเป็นหนึ่งเพิ่นเงินว่าเพิ่นดึกเงินลงใส่น้ำมาเสีย
หรือจักตัว
เพิ่นยันมันเป็น
อืม
ตีตีมันไปแล้วตีตีมันไปแล้วศูนย์
เจ็ดเจ็ดยันเป็นหนึ่งบ่หรือว่าศูนย์ยันเป็นหนึ่ง
อืมเพิ่นยันมันเป็นหนึ่ง
แต่เขาพันว่าศูนย์นี่มันสิเป็นเก้า
อ๋อ อืม แต่ว่าศูนย์เพิ่นยันเป็นหนึ่งแมันบ่
แม่นบ่
อืม
ยันเป็นหนึ่งเจ็ดบ่
เจ็ดหนึ่ง
เพิ่นซื้อตัวใดแม่
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเหมือนกันนี่เนาะ
ซื้อกันไว้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อกันจังซี่ทุกรอบเนาะ
เออเป็นซื้อกัน
อืมเพิ่นสิเฮ็ด
กันว่าสี่หนึ่งเพิ่นก็ย้านหนึ่งเป็นศูนย์เพิ่นก็ซื้อสี่ศูนย์นำจังซี่เพิ่นสิ
แม่อ๋อ แล้วแต่พูดเพิ่นเนาะ
สิบอกจังซี่ทุกงวดอืม กันตัวหนึ่งทุกงวด
อ๋อเดี๋ยวละ
เจ็ดศูนย์
ข้างล่างดูเอาเอาเท่าไหร่นั่นได้จักแสน
เจ็ดหนึ่ง เห็นบ่
มันบ่
แม่น
มันต้องเอาบาลันกันแหม
บ่ได้เด้
ล่าง ล่างบนตลอด
บ่ได้เด้เจาะรอบนี้เจาะที่ศูนย์
<laughs> ตัวใดเดือนสกาว
เอาจักแสนหนึ่งเนาะหันเอาตัวละห้าสิบ
เอายับยับขาดกันหลายมันมันค้อนโพดเนาะ
เอานี่แหละตั้งเลือกกับยานนั่นสิแหล้ว
ฮะ
อ่า มันค้อน
บอไปบอซื้อใส่ก็บ่ได้ดิ
เอาเจ้ามือเจ้ามือเดี๋ยวเขาติเดี๋ยวเขาสิตามมานี่ล่ะ
ก็เจ้าเจ้าเจ้าสิให้ซื้อเสมอกัน โอ้ย เนาะ
เสมอไว้
เสมอไว้โอ้ยเอาตัวเดียวเลยแม่แสนหนึ่งแม่
สี่ศูนย์บ่เดือนสกาว
ล้านหนึ่งข่อยซื้อมาล้านหนึ่งแล้ว
บ่ อืมสิเอาอีกอืม
สี่ศูนย์ตัวเดียว อืมแต่
ศูนย์ศูนย์มาแน่นอนเพิ่นบอก
สิเอาอีก
อืม
ไว้ว่าเพิ่นศูนย์แห้งเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นศูนย์แห้ง
ว่ามาได้
อืมเพิ่นเป็นตีเพิ่นตีใส่เพิ่นเจ็ดตีเจ็ดศูนย์
อ๋อตีเพิ่นใส่เจ็ดติ
อืม เลข
เขาเอาเงินบาทให้
สูตรข่อยก็เลขศูนย์
บ่บ่บ่ตีใส่ห้าบ่
ลึกลงใส่น้ำ
บ่ตีใส่ห้าเพิ่นตีใส่เจ็ดโอ้เจ็ดมางวดนี้เจ็ดมา
อ๋อ เปลี่ยนมาก
งวดนี้เจ็ดมาแต่ว่าสิเป็นบนเป็นล่าง
อืมแม่นอยู่
อืม
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเอาเอาไก่ตีกัน
บ่
เขามาล่มกัน
อ๋อ
เราให้ฟัง
อืม
แล้วเขาเอาเงินมาให้เขาก็ให้เพิ่นเงินเหรียญเพิ่นเลยลึกลงน้ำจังซี้
ไก่ตีกันติ อ๋อ
เพิ่นละศูนย์แห้ง
อืม
อืม เสียงพัดลมวือๆอยู่
ปริศนา ปริศนาสำนักสงฆ์บ่
อืม
บ่แล้วบ่แม่นปริศนาเด้
เขาเจ้าเอิ้น อันนี้อิหยัง คลิปนี่
เอ้าปู่สำนักสงฆ์เลยเด้พหัสไปเอากับเพชรพารวยเอาน่ะ
อ๋อ ผู้สำนักสงฆ์
เอ้าคันแม่นนั่นพหัสซื้อติรวยแล้วพหัสเราบ่เอานำเราเอาซื้อแตะเลขเรา
เออ ปู่สำนักสงฆ์เด้
เราบ่มัก
อืมเราบ่มัก
อืม เออนั่นแหละ
ก็เท่าไหร่ล่ะของนูนะ ว่าอย่าสิให้บาลานซ์เถาะ
เยอะเลยนะแม่ก็เตรียมไว้
ก็ว่ามามึงดู อย่าสิให้อันนั้นเถาะ อย่าสิให้บาลานซ์เถาะมันก็แยกซื้อเนาะฉันก็เอาไปล่างก่อนได้
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ก็อะฮะ
บ่ เอาไปล่าง
เอาห้าสิบคูณร้อยจังซี้ก็ยังไคอยู่
อืม
อืม
ไปซื้อหลายว่าถ้าซื้อน้ำเจ้าอื่น
อืม โอ้มันบ่ได้ว่าซื้อน้ำเจ้าอื่นนำ
ซื้อน้ำเจ้าอื่นนำ
ต่อตัวเดียวไหม
เจ้าตัวเดียวก็ซื้อน้ำเจ้าอื่นนำตัว
อืมก็ไปผู้นั้นผู้นี้แน่
โอ้มันสิเบิด
อืม
ไปล่ะ
หลายมันหูจักอยู่ เอาอัน
ซื้อเจ้าเดียวบ่ให้ซ้ำเด้
แม่นอยู่เจ้าอะไรก็บ่อะไรก็บ่ให้
แจกซ้ำเด้เออ
ยายไปยายไปเรื่อยๆอืม
ซื้อทุกเจ้าซื้อทุกเจ้านั่นล่ะ เลขข่อยข่อยซื้อเจ้าเดียวซื้อซ้ำแล้ว
ยายไป
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็ซื้อหลายหม่องคือกันเด้อ
ซ้ำอีกจังว่าได้หลายกว่าหมู่
บ่
สามเจ้า
อืมแต่
อืมจานก็
แต่ว่า
วันนี้เพิ่นได้
ซื้อสาม
ตัวหนัก
ศูนย์มา
เจ้า
เพิ่นสิเอานำข่อยเพิ่นสิบ่ขาด
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
บ่
อืม
ตัวใดตัวหนักเพิ่นเจ็ดศูนย์ อ๋อเพิ่นซื้อจำเจ้าละ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเลยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นเอาเสมอเบิดรู้จักวิธีซื้อของเพิ่นนี่สิบ่ค่อยพลาด
บ่ อ๋อ
เพิ่นสิลัดหน้าลัดหลังแล้วก็
ฉันก็
มันสิมาจังได
เอาซ้ำกันเบิดเลยแม่นบ่
อืม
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 เพิ่นนั้นแล้ว
ฉัน
ค่ะท่านผู้ชม
สามสิบคูณสามสิบแล้วของเพิ่น
เจ็ดศูนย์
ฉันก็เอาเจ็ดศูนย์ใส่น้ำสั่นเนาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เลขปู่สำนักสงฆ์แม่แม่ออกวัดเพิ่นก็มา
ในก็ซื้อใส่ศูนย์แล้ว
เพิ่นก็บอกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้สาวสวยแอดมินเจ๊แดง มาทำงานแล้ว เขียนจับเงินจับทองแล้วก็ ครีม
อืม
เนาะค่ะ
ผู้ใดสนใจขี้มือทักเขามา
อืมไปครีมสนใจครีมถ้าเขามาได้เบิดล่ะทั้งฝังหัดทั้งนกสีนกทั้งไอ้มดทั้งเดือนสกาว
เจ็ดเจ็ดศูนย์ของเพิ่นมาเต็มแล้ว
เนาะค่ะ
โอเคโอเคเอาซ้ำ
นี่ค่ะสบู่สบู่น้ำนมท่าข้าวกูต้า
เอาเลยครับ
ไข่มุกเนาะค่ะ
สี่ ศูนย์ศูนย์
น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุก
เพิ่นทางวันศูนย์เลย
อันนั้นอันยังมาหา
ทำให้หน้านมฟูใสกระจ่างค่ะแล้วก็ไนท์
ห้าสิบห้า
สามสิบเนาะ
ครีม ในครีมทากลางคืน รับรองนะคือเจ๊แดงเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
เนาะแต่หลังมือไม่ได้ทาหลังมือกล้องขยายด้วยค่ะ
คิม คิมเนี่ย
<laughs> กล้องขยาย
แม่มาโฆษณาคิมแน่
แล้วก็ day cream เนาะ
เอาคิมมาโฆษณาไงคุณแม่
เนี่ยอันนี้ลดลดฝ้าค่ะลดฝ้าสบู่ลดฝ้า
กลางลง
อืม ลดฝ้าหน้าใส
ชุดละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะท่านผู้ชม
เนาะเก็บไปท่าค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำนมเขาอันนี้ก็จะเป็น
นี่เลยกูต้าไข่มุก
ลวดฝ้า นะฮะอันนี้สีนี้ก็จะไปทาตอนกลางคืนนะ
กลางคืน
สีนี้ทาทาตอนกลางวันปริมาณ
เบื้องหน้าเจ๊แดงดูนี่
ปริมาณอยู่ที่ สามสามสิบกรัมใช้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม
เดือนกว่า
เนาะ ก็แล้วแต่คนใช้แล้วแต่หน้า
อันอันนี้หนึ่งเดือนอันนี้เดือนกว่าอันนี้สิเบิดรุ่นนี่เบิดก่อน
หน้าดู หน้า หน้าดูอ่อนโยนอ่อนวัยนะฮะ
ถ้าสร้างนี่ สร้างนี่สองสร้างนี่หนึ่งสิพอดีเลย
ส่วนส่วนกระจับสิงเปลือยในสกาวกระสิบเอามาเมื่อนี้เบิด
หน้าสวยบ่นี่ หน้าสวยบ่
รอก่อนงามงามงาม
อืม อืม
อืม หนาแล้วไงหัวหนาใสตึงครับท่านผู้ชมคนใส่
ใส่ด้วย
พอดีพอดี
นะฮะ
แล้วก็บ่อ้วนอย่างนี้พอดีหุ่น
แม่นเนาะ
ผอมกว่าเก่านิดนึงกินข้าวหน่อย
เออ
อืม
<laughs> ผอมกว่าเก่าโลสองโลนะคะ
เอาวันนี้เอาไป
นี่ ใครอยากหน้าสวยเหมือนเจ๊แดงก็ทักมาเนี่ยมันฟูนุ่ม
อืม
ฟูผิวผิวเฮาสิเป็นเด็ก
มันนิ่มเนาะ เออมันเป็นนิ่มๆคือเด็กหน่อยอ่ะ
เอ้ย จังของเจ้าผิวหยาบก้านแม่นบ่
อืมหยาบแล้วเออ
<coughs> เจ้าใส่ลงไปนี่ผิวมันสิเป็นเด็กเด็กขึ้นผิวนี่ ผิวนี่สิอ่อนก็ไว้นี่ผิวบ่แม่นคนเด้
สรุปแล้วนี่ได้ตัวใดก่อนได้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเนาะเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งปู่สำนักสงฆ์
ผู้สำนักสงฆ์นะฮะอ๋อ
บ่บ่มีเปลี่ยนแปลงบ่มีเพิ่มอีกตลอดเนาะ
แต่ว่าเราฝันไอ้ศูนย์ศูนย์อะไรย้อนเงื่อนถิ่มเนาะ
เออ
อืม
เพิ่นตีใส่เพิ่นเป็นเจ็ด
ตีลงน้ำ
คือตีลงน้ำ
เพิ่น
มันเลยตีน้ำเนาะ
โยนลงน้ำเลยแต่ว่าเป็นศูนย์เพิ่นศูนย์แห้งบัดนี้
อืม
แต่ว่า
คิดว่าน้ำมันสิเป็นหนึ่งก็เลยกัน
ตาตาสารมาเว้าให้ฟังนี่ติโอ้ยเพิ่นถือบ่แม่นน้อย
อืม
อืม
ๆตาสารเว้าให้ฟังเมื่อวานนี่ล่ะ
อ่ะ
ตาสารเข้าเพิ่นละงวดนี้
ปู่ไส้ว่านก็ถูกหลาย ปู่ไส้ว่านก็ถูกหลาย
รักสองรักสองถามแล้ว
เพิ่นส่งมาให้เจ๊แดงแล้วเดี๋ยวเจ๊แดงบอกในคลิปต่อไป
เจ็ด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 สองเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้ข้าง
ฮะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้น
ผู้ใส่
เสา
กระดานปู่ไส้ว่านบ่ขึ้นกระดาน
บ้านเนาะ
อ่า
แต่ว่าส่งไลน์มาให้แต่เพิ่นสิไปขึ้นอยู่ที่อื่นท่านผู้ชมคอยเบิ่งว่าเพิ่น
หูจักแล้วว่าตรงไหนหูจักแล้วเดือนสกาวไปสัมภาษณ์แล้วว่านี่ไปอยู่ไปสามชั่วโมงไปอยู่พุ่นน้ำเพิ่น
ว่า มื้อนี้เพิ่นบอกว่ามื้อนี้สิขึ้นให้เจ๊แดง
กะสิเจ้าขึ้นรถจะไปก็เลยเพราะว่าออกโอ้ที่แรกว่าสิไปพุ่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นแต่เช้าตอนนี้เพิ่นบ่ขึ้นเช้าเพิ่นนัดบ่าย
งาน คุยกันแล้วได้เลขมาคนละตัวสองตัวมาใส่กันแล้วงวดนี้
เออบ่ บ่ เออ
ก็เลยไปซื้อมาตัวเดียว
เพิ่นสิขึ้นกระดาน
ลาดหนึ่ง
เที่ยงจังมาเพิ่นว่าเพิ่นบอกเที่ยงจังมา
เพราะว่าซื้อ
เรียนเรียนก็สวยได้อย่างนี้ลด
บ่
ว่า
หลายเติบแม่นบ่
รถแล้วไม่ค่อยกิน
บ่มันใส่ชุดบางชุดก็ใส่อ้วนบางชุดก็ใส่ผอม
ไม่ค่อยกิน มันเป็นนั่งกระโปรงมันเป็นนั่งกระโปรง
เออใส่จังซี่ล่ะ
อืม
มันจัง
ข่อย
มันจัง
จะดู
งุ่นห้อย
บ่อ้วน
ผอม
ห้อนไหมห้อน
ต้องต้องอย่าใส่รัดเออ
ทนบ่
แล้วแล้วแต่มือแล้วแต่มือ
อย่าใส่หัด
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
นะคะท่านผู้ชม
งวดนี้เดือนสกาวซื้อจองลอตเตอรี่ไว้แล้วสี่สิบใบ
เจ๊แดงใส่ชุดนี้ แต่ว่าชุดนี้ก็ชุดนี้ก็ใส่คือเก่าแนวอยู่เรือนเนาะอยากใส่อันใดก็ใส่นะ
เลขอันนี้เลขเดือนสกาว นะ เอาเอาเขียนเลขให้เพิ่นมึงดูให้
แต่ก็ต้องตัดต้องตัดเด้ถ้าบ่ตัดเขาถูห้อยเบิดนี่
ให้ให้ เมื่อนะเอาได้สนใจก็จับเงินจับทองอะไรเข้ามาแสดงว่าเลขกันสำนักสงฆ์เนาะ
เทิงเด็กน้อยเทิงพ่อถูเบิด
เดี๋ยวเขียนให้ สำนักสงฆ์วิ่งศูนย์เนาะว่าศูนย์มาเนาะศูนย์มา
เพิ่นบ่วิ่งจักเที่ยดอกเพิ่นซื้อเอาโลด
หนึ่งหก
อ่า
เอาเพิ่นเนียนเนียนเนาะอันนี้คือเนียนเนียนเนาะ
อืม อืม
เอาเอาไม่ต้องวิ่งเนาะเอาเนียนเนียน เนียนเนียนเนาะ เจ็ดศูนย์ ลองเจ็ดหนึ่ง ลอง เน้น
เพิ่นซื้อเสมอนั่นแหละ
กันเอาเพิ่นเพิ่นตีเอาเพิ่นเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวศูนย์
เพราะถ้ามันออกบ่ออกบ่บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวนี้เลขเพิ่นน่ะ
ศูนย์ศูนย์มันก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งสินะเพิ่นว่าแต่ว่าอันนี้
อืม เพิ่นตีใส่เพิ่นใส่เจ็ดติแม่นแล้วเลขสิมาเจ็ดงวดนี้
เจ็ดหลายงวดเลยเด้
มาเจ็ดแต่ว่าสิมาบนมาล่างแค่นั้นล่ะแต่ว่าส่วนเพิ่นอั่น
อันนี้เลขสำนักสงฆ์นะครับทุกผู้ชม
ส่วนมากเพิ่นออกตัวใดก็ ส่วนมากเพิ่นออกบนหรือออกล่าง
เอาเรื่องเสียกับ บ่นมาถึงสามผลเด้อคันเพิ่นให้สาม
บ่ บ่
มันเคยถึงฮอดสามตัวของเพิ่น
อ่ะ
ข่อยมีที่เด็ดกว่านั้นนะ
ว่า
ปู่ที่ข่อยถือนำเจ็ดห้าสองว่าหั่น มื้อสุดท้ายเพิ่นได้เจ็ดสองตัวเดียว เพิ่นได้เจ็ดสองตัวเดียวแต่ว่าตัวนึงมันคือสิได้สามตัวแล้วไม่ออกแต่ว่าเบิ่งคือสี่เบิ่งหนึ่งคือเก้าว่าซั่นมันคือสิได้สามตัว
ปู่ไพ่เอาไม้เพิ่นคือกันเจ็ดสองเพิ่นว่ามันออกแล้วเพิ่นบ่เอา
ฮะ อืมก็ซื้อขึ้นแล้วมั่นใจว่าเพิ่นอุตส่าห์บอกเพิ่นต้องให้โชคเฮาเลขถูกแต่บินแรกสองบินแรกแล้วซื้อนำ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 
อืม
โอ้ยแต่แม่น
ว่ามันเลขตัวเก่าเนาะมันสิออกดูแท้
เออ บ่คิดเลยอันนี้บ่คิดเลยซื้อไปเลย
เอาหมดมาแล้วบ่
ใส่ไปเลยติ
ซื้อห้าสองสองห้าห้า
หมดบ่ไปบ่มาอัด
เจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม เออเออ
อัน
เอาท่านผู้ชม
เลขเขาเจ้ามา
ล่ะ
นี่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อั่นสี่ห้า มานี่แปดห้ากับห้าเจ็ดนี่
เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่น
กดกำลังใจเดียวกับเราและเด็กคนเดิม
สิได้ไปไหว้เจ้าที่ก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม
ไปไปไป ไปไหว้เจ้าที่ บัดนี้ ไหว้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะแต่ว่า เพิ่นสิไปเอาเลขวันอังคารเที่ยงคืน
อืม
อืมเอาวันอังคารเที่ยงคืน
ได้ซื้อมา
ใส่ให้เลยเด้ใส่ในกระเป๋าแหม
กันบ่นี่ดีมันมัด
ของหมดเออ
โอ้ยกระจ้อยปันนี่ล่ะสิเอาซ้ำใดหุ่น
เอารายชื่อไปส่ง เอารายชื่อไปส่งปู่ หุ่นเท่อยู่เพิ่นสูง
อืม
อ้วนก็เท่อยู่ถ้าแต่งตัวเป็นเออ
อ้วนกะเท่อยู่
เดี๋ยวรอเด้อค่ะรอวันพุธหน้าวันวันอังคารเพิ่นสิไปเอา วันอังคารสิไปเอา อาท่านผู้ชมรอเด้อค่ะ ปู่สำนักสงฆ์ก็ได้แล้วไม่ออกคำเพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ เอาไปแล้วเดือนสกาวว่าสิสั่ง